วันนี้มาแต่งกิ่งปาล์มตัดปาล์มวันที่สิบห้า วันนี้วันที่สิบเจ็ด แต่งกิ่งปาล์มค่ะ ใบปูกั้นไว้ ไม่ให้ปุ๋ยไหลหนีค่ะ ตรงนี้ทำสะพานไว้ ทำตั้งแต่ปลูกปาล์มนะคะ ตั้งสิบสองปีแล้ว รถมอเตอร์ไซค์วิ่งข้ามได้ รถเข็น รถมอเตอร์ไซค์ แต่รถยนต์ ข้ามไม่ไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราแต่งก้านออก ดูนะคะ ลูกปาล์มดกอยู่ อันนี้ปลูกไว้ริมขอบสระ แล้วก็ใบปูไว้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้รถยนต์เข้าได้ รถยนต์จะถอยหลังเข้ามาจากทางโน้นนะคะ น้ำฝนตกดีมากเลยค่ะ น้ำเต็มสระแล้ว ดูสิครับปาล์มดก ปาล์มสองปี ก็ถือว่ายังดกอยู่ ชุดสองกำลังเริ่มสุกแล้วค่ะ ปีนี้ แต่สองต้นนี้ยังหมดรุ่นแล้ว เนี่ยค่ะ ปาล์มถือว่าดกอยู่ กำลังออกชุดใหม่ ต้นนี้ก็ดกนะคะ